จุดเริ่มต้นของ eFootball สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนี้ต้องเล่น เรื่องราวจากจักรวาล eFootball สองพันยี่สิบหก วันนี้เราจะเล่าถึงจุดเริ่มต้นของ eFootball สองพันยี่สิบหก ทุกปี โลกของ eFootball จะหมุนไปตามการอัปเดตของโคนามิ แต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นจุดเริ่มต้นที่ต่างออกไป ไม่ใช่แค่เรื่องของนักเตะหรือทีมเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการสร้างจักรวาลใหม่ของเกมฟุตบอล ค่าพลังของนักเตะ สไตล์การเล่น ผู้จัดการทีม ทุกอย่างถูกปรับให้สมจริงและเชื่อมต่อกัน ใน eFootball สองพันยี่สิบหก นักเตะไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่น แต่เป็นตัวละครที่มีบทบาทเฉพาะตัว เช่น ผู้เล่น highlight card ที่ถูกบันทึกไว้ในเกม เป็น Epic Player บางคนมีค่าพลังเด่นชัด เช่น ความเร็ว การเลี้ยงบอล การสร้างสรรค์เกม ผู้จัดการทีมก็มีสกิลเฉพาะตัวที่ส่งผลต่อการเล่นของทีม เช่น Link Up Play หรือ Diagonal Long Pass ทุกแมตช์ไม่ใช่แค่ยิงประตู แต่เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ ที่นักเตะแต่ละคนมีส่วนร่วม ลองจินตนาการ ผู้เล่นเริ่มต้นทีมด้วยนักเตะไฮไลท์บางคน และต้องปรับใช้ผู้จัดการทีมที่มีสกิลพิเศษ การจัดตัว การเลือกแท็กติก การต่อบอลทุกจังหวะ เป็นเรื่องราวที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น บางคนอาจจะเริ่มจากผู้เล่นที่ไม่ได้เด่นมาก แต่การวางแท็กติกและเชื่อมเกมทำให้ทีมสามารถแข่งขันในลีกใหญ่ได้ ในโลกของ eFootball สองพันยี่สิบหก ทุกแมตช์คือบทใหม่ ทุกนักเตะคือส่วนหนึ่งของเรื่องราว และทุกการตัดสินใจคือเรื่องราวที่คุณกำหนดเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของ eFootball สองพันยี่สิบหก โลกที่ค่าพลังและสกิลของนักเตะไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่เป็นเรื่องราว ในตอนต่อไปเราจะเจาะลึกการเดินทางของนักเตะไฮไลท์คนหนึ่ง และดูว่าเขาเปลี่ยนทีมและแท็กติกของผู้เล่นอย่างไร